พี่โอสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่โอครับมีเรื่องรบกวนนิดนึงนะครับ อยากให้พี่โอลองเอาครีมตัวเนี้ยทาบนหลังมือนิดนึง แล้วก็ลองรีวิวให้หน่อยว่าเนื้อครีมกับกลิ่นเป็นยังไงบ้าง
ไม่รู้พร้อมไม่พร้อม
อ่ะเดี๋ยวผมถือถุงไว้
หอม
อ่าแต่อาจจะบีบเยอะไป
ขออภัยค่ะ
เป็นไงบ้างครับ
ครีมนุ่มค่ะ
อ่าฮะ
แล้วก็เหมือนคือนี่ขนาดบีบเยอะ แล้วพอถูๆไปเนี่ยมันซึมไวมาก
ก็คือซึมซับง่าย
ซึมซับซึมค่ะ
ใช่
ซึมผิวง่ายแล้วก็
อ่ารู้ไหมครับว่าตัวนี้ช่วยเรื่องอะไร
หอมค่ะ เอาจริงๆไม่รู้
อ่าโอเค ตัวนี้ชื่อชื่อครีม
แต่ว่า
SHENEE นะครับ ช่วยเป็นครีมสำหรับทาใต้วงแขนนะครับ
ค่ะ
ทำให้ผิวเนียนผิวกระจ่างใสแล้วก็ระงับกลิ่นตัวด้วย
ค่ะ
อ่า หลักร้อยเอง
รู้สึกถึงความชุ่มชื้นค่ะ
หลักร้อยเอง
รู้สึกถึงความชุ่มชื้นน่าสนใจค่ะหอม
อ่า โอเค ขอบคุณครับ